ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎ ดาวพุธโคจรพักองศาตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคมในเวลาบ่ายโมง 15 นาที นะครับ นะในราศีพิจิกนะครับดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะนะฮะโคจรจากเรือนอริมาอยู่ที่จุดปุตตะ นะครับ ในช่วงนี้ไปจนถึงวันที่ 9 มกราคมนะฮะจะได้ไปในที่พึงพอใจกับคนใกล้ตัวคนในครอบครัวญาติพี่น้องนะฮะ จะได้เจอเพื่อนใหม่ connection ใหม่ได้เดินทางไปที่แปลกใหม่นะครับ นะพบรักนะฮะก็ได้นะบางคน นะได้ของถูกจิตถูกใจดาวพุธอยู่ในเรือนปุตตะมีข่าวดีที่ถูกใจเข้ามานะดาวพุธคือข่าวสารเนี่ยอยู่ในเรือนปุตตะเรือนอารมณ์ มีข่าวเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับลูกค้าเกี่ยวกับคนอ่อนกว่าบริวารเข้ามา บางคนมีการติดต่อ เกี่ยวข้องกับบุตรบริวารเด็กคนอ่อนกว่า บางคนมีการติดต่อสื่อสารกับเด็กกับบริวารนะก็เกิดขึ้นได้กับลูกค้า ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะนะฮะอยู่จุดปุตตะได้ของพึงพอใจจากเพื่อนจากญาติจากคนสนิทสนมใกล้ตัวเพื่อนร่วมงานก็ได้ บางคนได้เจอเพื่อนใหม่แต่ดาวพุธพักตรงนี้อาจจะเกิดเรื่องจุกจิกเกี่ยวกับดาวพุธด้วยเป็นดาวสหัชชะ นะครับและดาววินาศ มีคนปกปิดความลับกับคุณ นะฮะ บางคนก็ต้องระวังของหายนะฮะ แล้วก็ ดาวพุธเป็นดาวสหัชชะเนี่ยมันแปลว่าจะมีปัญหามันพักอ่ะอาจจะมีญาติหรือคนในครอบครัวมาพูดไม่ดีกับคุณหรือว่ามันมีเรื่องจุกจิกใจบางอย่างจากเขา เกิดขึ้นได้บ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะ นะแล้วก็ในดวงดาวเนี่ย ดาวพุธมาร่วมกับดาวพระอังคารนะฮะจะมีกิจกรรมร่วมกับญาติร่วมกับคนในครอบครัว นะฮะหรือจะเกิดมันจะมีอย่างนี้ด้วยดาวอังคารเนี่ยเป็นเกษตรด้วยนะเป็นเกษตรอยู่ บางคนก็จะมีโชคเกี่ยวกับงานหรือได้จับงานมากขึ้นได้จับงานใหญ่โครงการใหญ่นะฮะโปรเจกต์ใหญ่หรือเกิดสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับงานนะมีสิ่งที่ดีมีข่าวที่ดี นะดาววินาศก็อยู่ในเรือนการงานร่วมกับดาวการงานนะฮะบางคนเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยจะหยุดงานพักงานลางานก็ได้นะหรือได้หยุดงานนะฮะ แล้วก็ จะแปลว่าบางคนจะเข้ายุ่งเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์นะฮะหรือว่ามีคนมาหนุนหลังสนับสนุนเรื่องงาน ดาวสัตชาร่วมกับดาวการงานแปลว่าเกิดงานร่วมกับคนใกล้ตัวแต่มีการปะทะกันได้ จะมีการปะทะกับใครเพราะเรื่องของงานนะครับ ในดวงดาวเนี่ยนะครับมันจะมีลักษณะนะฮะของดาวการเงินนะยังโคจรอยู่ในราศีพิจิกด้วยนะฮะร่วมกับดาวพระพุธ บางคนเนี่ยดาวการเงินอยู่เรือนปุตตะบางคนมีโชคเล็กๆน้อยๆอยู่นะ ก็คือช่วงแต่ต้นเดือนมาเนี่ยนะฮะดาวอาทิตย์เนี่ยยังอยู่ในเรือนปุตตะแปลว่าเกิดโชคจากการเสี่ยงหรือเกิดโชคเล็กๆน้อยๆหรือบางท่านได้เอาเงินไปทำบุญ หรือได้เอาเงินไปซื้อของที่พึงพอใจ ตามความอยากตามอารมณ์นะของจิตใจ จะได้เสียเงินไปกับบุตรหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะฮะได้เสียเงินไปกับเด็กนะฮะ มันจะแปลอย่างหนึ่งว่า ดาวการเงินอยู่จุดนี้เป็นพินทุบาทนะในช่วงนี้รายจ่ายจะเยอะหรือต้องระวังการถูกโกงเงินใครมายืมเงินก็จะไม่ได้คืน มีเรื่องใจร้อนเพราะเรื่องเงินด้วยก็ได้นะครับ ดาวพระศุกร์ก็ยังอยู่ในจุดที่4เป็นให้เกณฑ์เป็นดาวการเงินอีกดวงที่เป็นเกณฑ์ดีต่อดวงชะตา นะฮะอยู่ในเรือนพันธุจะมีโชคดีเกี่ยวกับญาติพี่น้องเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย เลขบ้านเลขรถเลขอายุแม่พศเกิดแม่นะฮะ วันที่เกิดคนในครอบครัวนะครับให้โชควันที่ก็ได้นะฮะ มันจะไปว่าบางคนจะมีโชคดีเกี่ยวกับที่หลับที่นอนที่พักอาศัย ได้ลาภพ่อญาติมีญาติมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารนะพาไปเที่ยวหรือได้ ของฝากของขวัญของถูกใจจากคนในครอบครัวนะฮะ เสี่ยงหวยก็ให้เสี่ยงเลขเกี่ยวกับญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวข้องกับแม่อย่างเงี้ยนะฮะนะเป็นเลขเกี่ยวกับตัวเขา เกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบ้านนะจะดีแล้วก็บางคนได้ของชิ้นใหญ่ส่งท้ายปีนะราศีกรกฎนะฮะเพราะว่าดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุโคจรเป็นเกษตราธิบดี อาจจะได้ของใหม่เข้าบ้านของสวยงามเข้าบ้านของใหญ่เข้าบ้านได้โซฟาเฟอร์นิเจอร์ได้ ของชิ้นใหญ่บางคนได้รถได้บ้านได้หลักทรัพย์ได้ที่ดินก็เป็นไปได้หรือมีโชคดีการติดต่อเกี่ยวกับบ้านรถหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัย ในลักษณะของดวงดาวเนี่ยนะครับดาวศุกร์อยู่แบบนี้เนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมดึงดูดต่างเพศให้เข้าหา ดาวพระอาทิตย์นะฮะจะย้ายในวันที่ 17 ดาวอาทิตย์ย้ายวันที่ 17เนี่ย ไปอยู่ในจุดอริ ไปจนถึงกลางเดือนมกราคมต้องบอกว่าช่วงส่งท้ายปีเนี่ยเงินมันเข้าจริงนะแต่จะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะฮะเงินจะไม่ขาดจะมีให้มาให้จ่ายแหละแต่ว่าเงินจุดอริบางคนเกิดคดีความทางการเงินบางท่านเสียเงินไปกับการลงทุนนะเสียเงินไปกับงานก็ได้ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมเสียเงินไปกับ คดีความนะฮะหรือว่ามีการใช้หนี้เก่าๆหรือท่านใดที่รอสร้างเครดิต ทางการเงินรอมีหนี้ช่วงปลายปีเนี่ยก็จะได้เข้ามานะ บางท่านจะเสียเงินไปกับสุขภาพอ่ะซื้อได้เส้นเช่นได้ซื้อยาได้ไปโรงพยาบาลหรือซื้อยาให้บุตรบริวารซื้อยา อะไรก็ได้ให้กับตัวเองก็ได้นะ ครับไม่เช่นนั้นเนี่ยจะมีการทะเลาะกับใครเพราะเรื่องเงินเงินทองทองหรือจะรายจ่ายมันจะมากหน่อยนะฮะเพราะเงินไปอยู่ในจุดอริแล้วอังคารเข้าไปสถิตร่วมในวันที่27อังคารเป็นดาวปุตตะนะทำบุญเกี่ยวกับ สุขภาพนะถวายยานะแล้วก็ไถ่ชีวิตสัตว์อะไรแบบนี้ดีนะฮะ ในช่วงนี้เนี่ยบางท่านจะได้ไปที่เก่านะฮะหรือว่าที่คุ้นเคย จะได้ไปนอนที่อื่นด้วยแล้วดาวพระศุกร์ก็จะย้ายไปปลายเดือนวันที่26เขาจุดปุตตะจะได้พักผ่อนในที่พึงพอใจทางจิต นะฮะ นะถูกใจถูกจิตนะฮะ แล้วก็ในดวงดาวเนี่ยดาวศุกร์เป็นดาวลาภะเป็นเกษตราธิบดีนะก็จะมีโชคได้ลาภผลได้ผลประโยชน์ส่งท้ายปีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ นะฮะท่านใดที่มีคู่มีคนรักนะครับ นะก็จะยังคือดาวปัตตนิอยู่จุดมรณะแปลว่าคู่อยู่ไกลกันนานๆทีเจอกันได้จะดีถ้าอยู่ใกล้กันระวังเกิด คู่เจ็บป่วยเงี้ยหรือทะเลาะกันได้บ้างนะครับ แต่ใดๆแล้วช่วงนี้คุณเนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมนะท่านใดโสดจะมีคนมาชอบหรือมีคนมามองคุณนะบางคนเจอรักเก่า ดาวเกตอยู่จุดลาภะนะไปจนถึงปลายเดือนเลยนะครับก่อนจะย้ายนะช่วงนี้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคทำบุญเกิดคุณ นะฮะพฤหัสก็เคลื่อนในจุดกัมมะไปจนถึงเมษาปีหน้างานต่างๆที่ทำยังเกิดคุณเกิดความสำเร็จหรือจะบุกเบิกอะไรต่างๆยังมีมุมที่ดี นะก่อนเมษาปีหน้าพฤหัสก็เล็งเข้าด้วยจุดพันธุเนี่ยบ้านรถหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ยังช้าสุด30เมษาปีหน้าดวงเปิดดวงเปลี่ยนถ่ายเกิดสิ่งที่ดีราศีกรกฎนะฮะควรมีเครื่องรางนี้นะ ฮะอันนี้หมดแล้วหมดเลยนะพฤหัสเคลื่อนเนี่ยนะฮะดาวพฤหัสเป็นดาวสุภะด้วยเป็นดาวเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย นี่คือสัตตหงส์นะฮะเป็นเครื่องรางโบราณนะฮะ นะเครื่องรางโบราณนะเป็นการบูชาการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์ในครั้งเกิดเป็นพญาหงส์ถึง7พระชาติไม่ว่าจะเป็นสุวรรณหงส์อุรุกะชาดกนะฮะนะหังสชาดกมหาหังสชาดกนะฮะ ก็ละ7พระชาตินะฮะ ฉะนั้นแล้วนะผู้ใดบูชาสัตตหงส์ชีวิตจะสูงส่งดั่งหงส์ หงส์นี่เป็นเจ้านะแห่งสัตว์ปีกบินไวมากนะฮะ นะแค่นึกก็ถึงนะฮะชีวิตจะสูงส่งดั่งหงส์นะฮะเสริมในเรื่องของความรักคู่ครองเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับนางหงส์เนี่ยเสริมชีวิตคู่ชีวิตรักอันนี้จะเอาประสบการณ์ให้ดูนะ นี่เป็นเครื่องรางไว้ห้อยคอหรือว่าพกติดตัว ประสบการณ์เนี่ยนะฮะ เอาเฉพาะท่านที่เปิดเผยให้เปิดเผยนะ ฮะแต่ว่าเขาไม่ให้เปิดชื่อเขาอยู่ต่างประเทศ เขาบอกมาว่านะฮะเนี่ย อันนี้เป็นลูกค้าเก่าดูดวงด้วย สวัสดีค่ะแอดมินนะฮะได้บูชาเครื่องรางสัตหงส์มีคืนหนึ่งฝันว่ามีนกตัวใหญ่สีทองขนเป็นทองคำบินมาจับต้นไม้หน้าบ้านแล้วสลัดขนทองคำให้ดีใจมากตื่นเช้ามาได้รับเงิน1 ล้านบาทเข้าบัญชีหลังจากรอเงินก้อนนี้มาหลายปีฝากบอกอาจารย์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ นี่เป็นประสบการณ์ที่เขา ไลน์มาบอกนะ อันนี้คือสัตตหงส์เป็นเครื่องรางเป็นความเชื่อนะครับของเกจิโบราณที่นำมาบูชาเป็นการบูชาการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์นะฮะ ในครั้ง เกิดเป็นพญาหงส์ทองนะครับเสวยพระชาติเป็นพญาหงส์ทองนะแล้ว ก็จะมีอีกเครื่องรางหนึ่งนะครับ นี่คือเต่าพระโพธิสัตว์ เต่าสุวรรณกัจฉปะนะเห็นในมือผมเนี่ย นะฮะ ด้านท้องเนี่ยก็จะมีลงอักขระโบราณอันนี้ปลุกเสกตามตำราโบราณตามหลักพุทธศาสตร์โหราศาสตร์และเทวศาสตร์นะครับ นะอันนี้ก็เป็นเครื่องรางชั้นสูงเช่นกันเหมือนกับหงส์นะฮะ อันนี้ก็ไว้พกติดตัวเช่นกันนะฮะ อันนี้ก็จะเสริมในเรื่องของโชคลาภนะทรัพย์สินเงินทอง นะฮะเพราะว่า เต่าสุวรรณกัจฉปะเนี่ยในชาดกชาติพระชาติหนึ่งเนี่ยนะได้บำเพ็ญทั้งทานศีลภาวนานะฮะนะก็มีพระพุทธองค์ทรงเล่าให้สาวกฟังว่าในครั้งหนึ่งได้เกิดเป็นเต่านะในชาดกที่ชื่อว่าสุวรรณกัจฉปะเนี่ยได้อุทิศตนเนี่ยนะฮะร่างกายของตนเนี่ยนะฮะกายของตนเนี่ยให้เป็นอาหารแก่พ่อค้าที่ เรือแตกเรือล่มนะไม่มีอาหารกินนะฮะ นะเป็นขลังมากนะเป็นการบูชาการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์ในครั้งเป็นพญาเต่าสุวรรณกัจฉปะ นะฮะ ก็จะหมายถึงความมั่นคงความมั่งคั่งความยืนยาวความอายุยืนนะฮะ บูชาแล้วก็ ชีวิตก็จะมั่นคงมั่งคั่งอายุยืนนะครับ โชคลาภทรัพย์สินเสริมวาสนาต่างๆนะฮะอันนี้คือเต่าสุวรรณกัจฉปะเต่าพระโพธิสัตว์นะ ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างเลยนะท่านใดสนใจนะมีจำนวนจำกัดแต่ในส่วนของถ้าเป็นเครื่องรางปัดเป่านะก็จะแนะนำสิงห์นะโมพุทธายะนะอันนี้ก็เป็นการบูชาการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์ในครั้งเกิดเป็นพระยาราชสีห์ปลุกเสกตามตำราโบราณทุกอย่างเลยนะพวกนี้นะครับนะก็ใช้ทั้งหลักพุทธศาสตร์โหราศาสตร์และเทวศาสตร์นะฮะ นี่ก็เป็นการบูชาการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์นะก่อนตรัสรู้ นะเป็นพระพุทธเจ้านะฮะก็สิงห์เนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของ ผู้นำนะฮะ มีกินไม่ขาดนะครับชีวิตก็จะถูกปัดเป่าจากสิ่งชั่วร้ายต่างๆทุกๆด้านนะฮะการงานการเงินความรักนะครับมันมีสิ่งไหนไม่ดีเกิดขึ้นก็จะปัดเป่าเป็นเครื่องรางปัดเป่านะ ลงอักขระด้านล่างก็เป็นนะมาจากนะโมพุทธายะนะนั่นคือตัวแทนของพระพุทธเจ้าที่ลงมาเกิดในภัทรกัปนี้ถ้าใครอยากได้ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok วันนี้สวัสดีครับ